น้ำพระทัยปูมีเปี่ยมพิสุทธิ์ การุณดุจนภาลัย อันไพศาล ครองราชธรรม เรืองรอง ส่องชัชวาล ทรงสืบสาน ศาสตร์พระชนก ป้องปกประไทย พระปณิธาน มั่นคง ทรงส่งเสริม ต่อยอดเติม ศรีสง่า ราชาสมัย เฉลิมพระชนมพรรษา ภูวนัย ถวายชัย แซ่ซ้องพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายชวนหลีกภัย ประธานสภาผู้แทนราษฎร พร้อมด้วยสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร และข้าราชการสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร